สองพ่อลูกสู้ชีวิตเล่นดนตรีเปิดหมวกหารายได้ สานฝันลูกชายรับข้าราชการทหาร ยินดีรับงานค่าจ้างแล้วแต่จะให้ สองพ่อลูกนักดนตรีเปิดหมวกสู้ชีวิตรับเปิดหมวกตระเวนเล่นดนตรีตามงานมหรสพทุกงาน ด้วยหลากหลายแนวเพลงค่ะ คุณพ่อวัย ห้าสิบเจ็ด เผยทำเพราะใจรัก อยากให้ลูกได้เรียน ด้านลูกชายวัย สิบเจ็ด ปีทำเต็มที่เพราะว่ารักคุณพ่อหวังเรียนจบรับราชการนะคะ ผู้สื่อข่าวได้ทราบถึงอีกหนึ่งเรื่องราวชีวิต ซึ่งเป็นเรื่องราวของสองพ่อลูกสู้ชีวิตที่ตระเวนเล่นดนตรีเปิดหมวก ตามงานมหรสพแล้วก็ตามโอกาสต่างๆ ด้วยหลากหลายแนวเพลง แต่หากไม่มีงานรับจ้างก็อาจจะไปตระเวนตามสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ โดยแต่ละที่เนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากค่ะ เพื่อที่จะทำให้ตนเองสองพ่อลูกได้แสดงออกถึงสิ่งที่รักและเรื่องราวต่างๆผ่านสื่อกลางที่เป็นเสียงดนตรีแทนคำขอบคุณและแลกเปลี่ยนความสนุกสนานสร้างรอยยิ้มสร้างความอิ่มเอมใจให้กับผู้ที่ผ่านมาพบเจอเป็นอย่างมากค่ะ ผู้สื่อข่าวของเรานะคะได้เข้าไปพบปะพูดคุยกับทั้งสองพ่อลูกที่ตลาดจีนโบราณชุมชนชากแง้วตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีโดยในจุดนี้เนี่ยก็จะเป็นย่านชุมชนเก่าแก่ของคนไทยเชื้อสายจีนนะคะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันตอนนี้เนี่ยกลายมาเป็นตลาดชุมชนประจำวันเสาร์เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมในพื้นที่ทำให้สองพ่อลูกเนี่ยได้ตัดสินใจมาเล่นดนตรีเปิดหมวกที่นี่ค่ะโดยสองพ่อลูกนะคะอาศัยอยู่ด้วยกันเพียงลำพังค่ะคุณลุงนะคะชื่อว่าคุณลุงไม้ส่วนลูกชายวัย สิบเจ็ด ปีของคุณลุงไม้นะคะชื่อว่าน้องเนสต้าหรือว่านายธนาเทพสร้อยทีค่ะลุงไม้นะคะได้เล่าจุดเริ่มต้นของการเล่นดนตรีในรูปแบบของการออกไปเปิดหมวกเล่นดนตรีตามสถานที่ต่างๆกับลูกชายค่ะคุณลุงบอกว่าตนเองเนี่ยเป็นนักดนตรีมาก่อนเริ่มต้นเล่นดนตรีมาตั้งแต่เยาว์วัยซึ่งในช่วงหนึ่งนะคะคุณลุงได้เคยทำวงดนตรีกับเพื่อนๆร่วมอาชีพค่ะก่อนที่จะมาได้รับผลกระทบจากช่วงโควิดก็เลยทำให้ต้องแยกทางกันไปช่วงนั้นคุณลุงไม้บอกว่าขาดรายได้นะคะก็เลยคุยกับลูกชายน้องเนสต้าค่ะว่าเราออกไปตระเวนเล่นดนตรีตามสถานที่ต่างๆกันไหมซึ่งลูกชายเนี่ยก็ให้ความร่วมมือกับพ่อเป็นอย่างดีในการร่วมกันตัดสินใจออกมาลองร้องรำทำเพลงตามสไตล์ที่ตนเองถนัดนะคะทุกๆแนวเพลงเลยทั้งเพลงไทยเพลงสากลค่ะด้วยจุดเริ่มต้นเพียงเครื่องดนตรีไม่กี่ชิ้นนะคะจากนั้นก็นำรายได้ของตนเองจากการเล่นดนตรีพร้อมกับจากหลายๆท่านที่อุปการะเนี่ยมารวบรวมเก็บสะสมซื้อเองในบางชิ้น ซึ่งรายได้ส่วนใหญ่เนี่ยก็นำมาเลี้ยงตนเองและลูกเพื่อประทังชีวิตค่ะ นอกจากนี้คุณลุงไม้บอกว่าเงินที่ได้มาเนี่ยนะคะ จะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับน้องเนสตาค่ะ ซึ่งน้องเนสตาตอนนี้เนี่ยศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยจอมเทียนบริหารธุรกิจในสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะคะ น้องเนสตาเล่าว่าเห็นคุณพ่อเนี่ยขาดรายได้ในช่วงโควิดค่ะ ก็เลยคุยกันแล้วก็ตัดสินใจอยากจะช่วยพ่อเล่นดนตรี เพื่อเป็นการช่วยเหลือแล้วก็หารายได้ในการไปศึกษาเล่าเรียนนะคะ รวมไปถึงส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นความชื่นชอบในการเห็นสิ่งที่คุณพ่อทำก็เลยอยากจะสานต่อในการเล่นดนตรีด้วย โดยน้องเนสต้านะคะเป็นคนที่รักและชื่นชอบในการเล่นดนตรี แล้วก็ร้องเพลงได้ทั้งเพลงไทยและเพลงสากล รู้จักเทคนิคในการร้อง เทคนิคการปรับเสียง sound แล้วก็เทคนิคต่างๆ ช่วยกันร้องบรรเลง แล้วก็เล่นดนตรีกับคุณพ่อได้อย่างเข้าขากันสนุกสนานทีเดียวค่ะ ส่วนในการใช้ชีวิตวัยรุ่นนะคะ ที่วัยรุ่นหลายๆ คนอาจจะมีแนวดนตรีที่ชื่นชอบ ทางเนสต้าเปิดเผยว่าตนเองเนี่ยไม่ได้มีแนวดนตรีที่ชื่นชอบเป็นพิเศษค่ะ แต่ว่าด้วยที่ต้องเล่นดนตรีเพื่อหารายได้อยู่แล้ว ก็เลยทำให้ฟังแล้วก็เล่นดนตรีได้ในหลาย ๆ แนว น้องเนสต้ายังบอกด้วยนะคะว่าที่ต้องเรียนแล้วก็หารายได้ไปด้วยนั้น น้องเนสต้าก็มีความฝันเหมือนกับเพื่อนๆในวัยเดียวกัน โดยบอกว่าในอนาคตเนี่ยใฝ่ฝันอยากจะรับราชการทหารค่ะเพื่ออนาคตของตนเองและคุณพ่อ น้องเนสต้ายังบอกด้วยนะคะว่าเขารักคุณพ่อของเขามากแล้วก็คิดว่าจะอยู่กับคุณพ่อแบบนี้ตลอดไปค่ะสำหรับท่านที่สนใจอยากจะไปรับชมฝีไม้ลายมือของพ่อลูกนักดนตรีคู่นี้หรือว่าต้องการที่จะไปร่วมสนุกสนับสนุนก็ได้นะคะ ไปพบกันได้ค่ะที่ตลาดจีนโบราณ ชุมชนชากแง้ว ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีหรือท่านใดอยากจะติดต่อไปร่วมงานต่างๆเนี่ยนะคะ ก็โทรศัพท์ติดต่อได้ค่ะที่ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า นะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า ติดต่อได้ที่ผู้สื่อข่าวของเรา คุณนิราชทิพย์ศรีค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อลุงไม้ครับผม เล่นดนตรีมาประมาณสามสิบปีครับผม
เส้นทางการเล่นดนตรีของเราเราเริ่มเล่นมาตั้งแต่กี่ขวบแล้วครับผมตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ตั้งแต่อายุสิบหกปีครับเป็นนักร้องมาตั้งแต่อายุสิบหกปีครับผม จนถึงทุกวันนี้ ห้าสิบเจ็ดปี เดี๋ยวนี้อายุห้าสิบเจ็ดปีแล้วครับผม
จุดจุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นของวงดนตรีพ่อลูกสู้ชีวิตเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
เกิดขึ้นเมื่อ ช่วงโควิดครับผมช่วงโควิดแล้วก็มาทำงานอยู่ที่สัตหีบ ทีนี้มาทำงานสัตหีบแล้วทีนี้แฟนเขาก็ ไปด้วยกันไม่ได้เพราะว่าผมไม่มีอะไรเลยผมมันจนเขาก็เลยหนีจาก ก็เลยทิ้งลูกไว้ให้ผมเลี้ยงผมก็เลยไม่ไม่มีความรู้ด้านอื่นไม่มีความรู้ด้านอื่นผมก็เลย เคยร้องเพลงตามห้องอาหารเคยเล่นดนตรีเคยเปิดวงผมก็เลยเอาจุดนั้นมาลองเล่นดนตรีลองดูก็เลยพออยู่ได้ทุกวันนี้ครับผม
ส่วนใหญ่เราเลือกดนตรีแนวไหนมาเล่นบ้างครับผม
โอ้ลูกทุ่งหมอลำสตริงลูกกรุงย้อนยุคครับผมได้ทุกแนวครับผม ครับหมอลำซิ่งก็ได้ลำเรื่องต่อกรได้หมดครับผมครบทุกชุดครับผม
แล้วเห็นว่าราคาแล้วแต่จะให้เนี่ย ยังไงครับผมคือ
ราคานี่แล้วแต่จะให้ผมไปเล่นตาม มีคนมาวานไปจ้างไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานบวช ก็ ก็แล้วแต่จะให้ครับมีแค่ไหนก็ให้แค่นั้นห้าร้อยบาทก็ได้ พันหนึ่งบางคนก็ให้สี่พันห้าพันก็มีบางคนไม่มีก็ก็ไม่เป็นไรครับผมไปช่วยฟรีครับผม
แล้วเห็นอุปกรณ์เนี่ยทำด้วยเองประดิษฐ์ขึ้นมาเองไหมขาตรงขาตั้ง
ครับเออก็ประดิษฐ์ขึ้นมาเองครับในหัวคิดของผมเนี่ยแหละประดิษฐ์ขึ้นมาเอาขาขาลำโพง เอาไม่ใช่ขาลำโพงขาล่มขาล่มมาประดิษฐ์ ต่ออันนั้นอันนี้เอาครับผม
แล้วดึงลูกเข้ามาช่วยตอนอายุเท่าไหร่ครับ
<laughs> ลูกอายุประมาณสักสิบหกปีครับผมอายุสิบ สิบห้าปีสิบห้าปีครับสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเดี๋ยวนี้อายุเขาสิบ สิบเจ็ดปีแล้วครับผม
เราคิดว่าเราจะเล่นดนตรีไปอีกนานขนาดไหนครับผม
ก็ ทุกสิ่งอย่างผมทำเพื่อลูกครับผมทำเพื่อลูกอยากจะให้ลูกได้เรียนหนังสือถ้าผมไม่ทำแบบนี้ผมก็ไปไม่รอดเพราะว่าผมไม่มีเงินผมไม่มีความรู้ด้านอื่นไกลผมจบแค่ป หก จบป หก ออกจากโรงเรียนมาผมก็ร้องเพลงเลยผมไม่มีความรู้ด้านก่อสร้างด้านทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีความรู้นะนอกจากร้องเพลงแค่นั้นผมก็เลยจับจุดเอาตรงนี้มาร้องเพลง แล้วก็พาลูกมาขับร้องเพลงตามตลาดนัดไปเรื่อยๆมีคนจ้างผมก็ไปแล้วแต่จะให้ครับทุกสิ่งอย่างครับผมติดต่อทางโทรศัพท์ครับผมทางเบอร์โทรนี่แหละครับเนี่ย ครับติดต่อได้เบอร์นี้ครับผมงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานบวชงานแห่นาค งานเกิดงาน Happy Birthday to you ขึ้นบ้านใหม่ลงบ้านเก่าย้ายบ้านย้ายเรือนงานอะไรก็ช่างไปหมดครับผมไปหมดแล้วแต่จะให้ครับผมช่วยคิดจะว่าช่วยเหลือลูกชายผมครับผมให้ได้เรียนหนังสือครับผมแค่นั้นครับผมผมขอแค่นั้นคุณพ่อคนหนึ่งที่ทำเพื่อลูกครับผมทำเพื่อลูกครับผม
สวัสดีครับผมผมชื่อธนเทพสร้อยทีชื่อเล่นชื่อเนต้าอายุสิบเจ็ดปีครับปัจจุบันเรียนอยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีจอมเทียนบริหารธุรกิจครับชื่อเล่นชื่อย่อ เจ แบค ครับผม
เออเราเรียนสาขาอะไรครับผม
สาขาคอมธุรกิจครับ จุดเริ่มต้นเกิดจากที่ พ่อกับแม่ผมเคยทำทำวงหมอลำมาก่อนนะครับแล้วทีเนี้ยได้ย้ายมาอยู่กับน้าหรือพี่สาวนั่นแหละฮะย้ายมาย้ายมาอยู่แล้วทีนี้เหมือนเกิดเกิดเรื่องเกี่ยวกับโควิดขึ้นมาฮะก็เลยต้องยุบวงอะไรพวกนี้ไป เสร็จแล้ว ทีนี้แม่ผมก็เลยมาทิ้งผมไปอีกก็เลยหาทุกวิธีทางเลยครับผมผมก็เลยไปตอนแรกผมไปสมัครเป็นเด็กเสิร์ฟร้านหมูกระทะตอนอายุสิบสี่ปี แต่ทีนี้
อืมเล่าต่อ
แต่แต่ทีนี้คือรายได้ยังไม่มีดีเท่าที่ควรนะครับพอรวมถึงค่าเทอมค่าอะไรผมด้วย ผมก็เลยตัดสินใจ เอาเงินเดือนที่ได้จากการที่ผมเป็นเด็กเสิร์ฟครับไปซื้อลำโพงมาตัวหนึ่งแล้วก็เอามา เปิดหมวกตามตลาดเนี่ยแหละฮะร้องเพลงไปเรื่อยๆแล้วทีนี้มันพอจุนเจือจุนเจือ ค่าเรียนกับค่าข้าวค่าอะไรผมได้ก็เลยให้พ่อผมออกมาช่วยด้วยฮะก็เลยตั้งเป็นวงขึ้นมาแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆ
พูดถึงการเล่นดนตรีของเราหน่อยครับคือตรงเนี้ยเราทำเป็นงานอดิเรกด้วยใช่ไหมครับคือเราชื่นชอบดนตรีอยู่แล้ว
ครับผม ครับผมเป็นงานอดิเรกครับชอบ
ส่วนใหญ่คือเราอายุประมาณเท่าเนี้ยเราชอบฟังเพลงแนวไหนครับผม
ผมฟังฟังทุกแนวแหละครับผมผมผมไม่มีแบบประจำเท่าไหร่ ฟังได้ทุกแบบ
จริงๆตอนเนี้ยคือเราก็อายุประมาณสิบเจ็ดเรียนคอมธุรกิจเรามีความฝันเกี่ยวกับด้านดนตรีหรือว่าเรามีความฝันในอนาคตยังไงบ้าง
ครับผม อันนี้ยังไม่แน่ใจเท่าไหร่ครับมันเปลี่ยนแปลงกันได้ที่แน่ๆผมอยากเรียนให้จบก่อนฮะแล้วก็หางานทำที่มันมั่นคงหน่อย
ตั้งตั้งเป้าไว้ขนาดไหนสำหรับการศึกษา
ก็ไม่ได้สูงมากหรอกครับผมประมาณกลางๆเลยครับ เอาแค่ที่เรียนไหวฮะ
จะเป็นทหารตำรวจ
<laughs> อยากถ้าเป็นเอาความเป็นจริงผมอยากเป็นไม่ตำรวจก็ทหารนะฮะสองอย่าง
อยากอยากรับข้าราชการ
ครับผมอย่างน้อยก็รับรับข้าราชการ
แบบ เขินอายไหมที่ต้องมาช่วยพ่อ
อ๋อใน
ในการเล่นดนตรีหาเงิน
ในช่วงแรกๆก็มีมีอายมีเขินบ้างแหละครับแต่แต่ว่า มันก็ต้องหาเงินนะฮะผมก็พยายามสู้ไปเรื่อยๆฮะ ไปไปมาๆผมก็ไม่ไม่เขินไม่อายแล้วผมก็ชิน เล่นไปเรื่อยๆครับ
คือ
ถึงแม้ว่าเรา ไปถึงอาชีพในฝันและได้รับข้าราชการแต่เรายังไม่ทิ้งอาชีพนี้ถูกต้องไหม
ครับ ไม่ครับไม่ทิ้งครับก็ถ้ามีคนจ้างผมก็จะไปเรื่อยๆฮะ ถ้าสมมติผมมีงานจริงๆก็อาจจะมีลาบ้างมีขอ กิจขอลากิจอะไรพวกนี้แหละครับผมแล้วก็มาช่วยพ่อร้องเพลง
เอาง่ายคือเหมือนกับว่าคู่ขนานกันไประหว่างความฝันเรากับความฝันพ่อ
ครับผม
รักพ่อไหมบอกพ่อ
<laughs> รักมากเลยครับ
นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพ ข่าว สันหวันโกกะอินรายงาน